องค์หลวงตามหาบัว เล่าเหตุการณ์ในวาระสุดท้ายของโยมแม่ให้ฟังดังนี้ บางทีเราพูดถึงธรรมะขั้นสูงๆเอาจนเต็มเหนียว ตามสายทางแห่งธรรม บางที มันก็เกี่ยวข้องกับตัวเอง ถึงกาลเวลา ที่จะดับจะเป็นจะไป หรือจะเป็นจะตายอะไร มันก็ว่าของมันไปตามเรื่อง ด้วยหลักความเป็นจริงของธรรม โยมแม่ได้ฟังดังนั้นก็ร้องไห้เลยเชียวว่า โอ้ย แม่ไม่อยากได้ยินเลยอย่างนั้น คือมันเหมือนเป็นรูปเป็นภาพว่าลูกตาย เราก็พูดสวนขึ้นทันทีว่า ไม่อยากได้ยินก็ต้องได้ยิน มันจะเป็นจะตายด้วยกันทุกคน อย่าไปหวั่นไหวภายนอกสิ เรื่องความเป็นความตายเป็นหินลับปัญญา ให้พินิจพิจารณา ให้มันคล่องแคล่ว ในเรื่องความตายแล้วจะไม่กลัวตายที่พูดนี้ ไม่ได้พูดด้วยความกล้าความกลัวตายอะไรเลย พูดตามหลักความเป็นจริง แม่จะมาเสียใจทำไม เราก็พูดอย่างนั้น โยมแม่ลงจริงๆ ทุกทีเราพูดถึงธรรมะขั้นสูงๆ เอาจนเต็มเหนียว โยมแม่ มีนิสัยใจนักบุญอยู่แล้ว ไม่เคยลดละเรื่องวัดเรื่องวา ไปฟังเทศน์ทุกวันพระเป็นประจำเอาถึงไหนถึงกันมาตลอดตั้งแต่เรายังไม่บวช เวลาเราบวชแล้วยิ่งหนาแน่นเข้ามาเข้ามา จนกระทั่งได้ออกบวชมีความหนาแน่นมั่นคงมากในใจตลอดมา ตอนวาระสุดท้ายของโยมแม่ เราไปยืนดูอยู่หน้ากุฏิ กุฏิก็หลังเล็กๆมีลูกหลานเฝ้าอยู่เต็มไปหมด โยมแม่ ร่างกายอ่อนลงอ่อนลง เราตั้งใจไปถามจริงๆบอกตรงๆเลยว่า เป็นอย่างไรล่ะโยมแม่ ดูอาการแม่นี้จะอยู่ไม่ได้นาน จิตใจแม่เป็นอย่างไร แม่ก็พูดขึ้นมาเลยทันทีว่า จิตใจแม่ดี จิตใจแม่สง่าผ่องใสตลอดเวลา ไม่วิตกวิจารณ์ กับเรื่องความเป็นความตายเลย หลังจากนั้นมาได้สองวันหรือสามวันแม่ตื่นเช้าขึ้นมาบอกลูกๆหลานๆว่า เออแม่จะไม่พ้นวันนี้แม่คงจะไปวันนี้แหละตอนเช้าวันนั้น พอเวลา แปดโมงสี่สิบห้านาที โยมแม่ก็เสียไปอย่างสงบเงียบเลย นี่แหละจิตได้รับการอบรมจิตจะมีหลักยึดคือทำเป็นหลักยึดแล้วจะไม่ว้าวุ่นขุ่นมัว กับสิ่งของเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์สิ่งใดก็ตามที่เคยพัวพันกันมาด้วยความดีอกดีใจว่าเจ้าของมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เวลาทำเข้าสู่ใจ พลังของธรรมหรือคุณค่าของธรรมนี้จะครอบหมด สิ่งเหล่านั้นจะจางไปจางไป จิตเลยเข้ามาสู่ธรรม เมื่อเข้ามาสู่ธรรมแล้ว ก็หนุนกันอยู่นี่ เย็นสบาย อะไรจะขาดจะเหลืออะไร จะไปหมด สิ้นไปไม่สนใจ อันนี้ไม่หมด สง่างามอยู่ในใจ นี่แหละเรียกว่า ใจเป็นธรรม เป็นที่เกาะสบายอย่างนั้น เราไม่วิตกวิจารณ์ สำหรับโยมแม่เสียไปแล้ว บอกโยมแม่ชัดเจนว่า โยมแม่ไม่ต้องวิตกวิจารณ์กับการเป็นการตาย ป่าช้าเผาศพโยมแม่ อยู่หน้าศาลานะ ลูกเป็นเจ้าภาพทั้งหมด เป็นเจ้าของศพโยมแม่ ลูกจะจัดการทั้งหมดเลย พอโยมแม่เสียไปแล้ว เอาไปเผาที่หน้าศาลา อัฐิของโยมแม่ ลูกเขาก็เอาไปแบ่งกันไปไหนก็ไม่ทราบ หากว่าเหลือก็ไปฝังไว้ต้นโพ บริเวณกลางวัดป่าบ้านตาดนั่นเอง จึงเป็นที่เชื่อได้ว่า โยมมารดาของท่าน ได้ประสบสุขโต นับว่าสมเจตนารมณ์ของท่านอย่างยิ่ง ที่ได้ทดแทนพระคุณโยมมารดา อย่างเต็มที่ สมดังที่พระบรมศาสดา ทรงสรรเสริญว่า ผู้ใดทำมารดาบิดา ให้ตั้งอยู่ในคุณความดี มีศรัทธามีศีล มีปัญญาเป็นต้น ผู้นั้นชื่อว่าได้สนองคุณท่านอย่างเต็มที่ โยมมารดาได้จากโลกนี้ไปด้วยอาการสงบ เมื่อมีอายุย่างเข้า เก้าสิบสาม ปี ตรงกับวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และด้วยเหตุนี้เอง ทุกๆปีของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เป็นวันทำบุญของโยมมารดา หรือวันทำบุญเปิดโลกธาตุ องค์หลวงตาไม่เคยละเว้น และไม่เคยลืมที่จะทำบุญ และลึกถึงพระคุณโยมมารดา สิ่งนี้ย่อมแสดงถึงความซาบซึ้ง ในบุญในคุณของโยมมารดา แบบไม่สางซา สำหรับโยมบิดาของท่านนั้น ในช่วงหลายปีก่อนที่จะเสียชีวิต ท่านได้พยายามเขียนจดหมาย มาขอร้องโยมบิดา อยู่หลายครั้งต่อหลายครั้ง ให้เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จนในที่สุด โยมบิดาก็ยอมเชื่อ และไม่ฆ่าสัตว์ใดๆอีกเลย ท่านกล่าวย้อนอดีต พร้อมกับน้ำตาร่วง ด้วยระลึกถึงพระคุณของโยมบิดา ทั้งน้ำตาของบิดา เป็นเหตุพลิกชีวิตของท่าน ให้เข้าสู่ทางธรรม จนบรรลุถึงแดนบรมสุขในพระพุทธศาสนา แต่กลับไม่มีโอกาสตอบแทนพระคุณอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ว่า พ่อน้ำตาล่วงลงเลย เรามองเห็นสะดุ้งปึงทันที มองไปทางแม่ แม่เห็นพ่อน้ำตาร่วง แม่ก็น้ำตาร่วง เราลุกปุ๊บหนีเลย สามวัน ไปคิดมัดตัวเองนะ ลงจุดน้ำตาร่วงอย่างเดียวหมดเลย เที่ยวไม่ไปไหน เราสลดสังเวช บุญคุณพ่อของเรายิ่งใหญ่ น้ำตาของพ่อ ทำให้เรา มาเป็นขนาดนี้ ว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่อย่างนั้นไม่มีหวังละ ว่าอย่างนั้นเลย เราเสียดายที่พ่อเสีย ไม่ได้สอนพ่อเหมือนสอนแม่ สำหรับแม่นี้ สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วย